อ่ะค่ะวันนี้มาถึงแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างคะสำหรับ
ก็ ดีไหม
ก็ดีค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าก็นอนหลับ
<laughs> ใช่นอนหลับคนละชั่วโมงครับ
<laughs> ใช่
<laughs>
คือเตรียมงานมานานยังอะครับผม
ก็โหเราจริงๆเราเตรียมงานกันตั้งแต่ปี
ที่แล้วค่ะ
นะ ปีที่แล้วครับแต่ว่า
ก็คือเลื่อนมา
ใช่มีสถานการณ์โควิดเนาะก็เลยต้องเลื่อนมาอะไรเงี้ยครับก็ปีหนึ่งเต็มๆเลยครับที่เลื่อนมาอะไรเงี้ย ก็ แบบพี่ๆทีมทุกคนก็อยู่กับเรามาปีหนึ่งเต็มๆครับ
แสดงว่าจริงๆคือมีแผนตั้งแต่ปีที่แล้วจะแต่งตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
พอเลื่อนมาเพราะว่ามันระบาดอีกรอบนึงก็เลยต้องเลื่อนใช่ไหม
ใช
ใช่
อันนี้คือเลิกสะดวกเลยหรือว่าเลิกตามฤกษ์คนจีน
ตามเลิกอีกรอบค่ะ
ทำเลยอีกรอบ
เออ จริงๆเราเชื่อทางฤกษ์เพียงแค่ไหนสำหรับเราสองคน
ก็แบบ
ก็ไม่ค่อยได้ ไม่
ใช่
ไม่ค่อย
แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อะไรมากค่ะแต่ว่าก็ตามผู้ใหญ่
ใช่
อืม อ่ะพี่ถามแบบย้อนเส้นทางความรักหลายคน รู้จักฝ่ายชายแต่เรามาเจอกันได้ไงอะไรยังไง
อ๋อ พี่บามเล่าละ
เออก็จริงๆรู้จักกันได้ก็คือเหมือนแบบว่าผมก็ ดู IG นี่แหละครับแล้วก็แบบไถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย explore อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเขาตอนนั้นเห็นเขาใน IG แล้วก็ เออก็บอกเพื่อนเลยว่าแบบ ไอ้คนเนี้ยแบบ
ใช่เลย
ใช่เลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าแต่ว่าก็แค่บอกว่าเฉยๆอะไรเงี้ยก็บอกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนก็แซวว่าแบบ ก็แบบ ไม่มีทางหรอกอะไรเงี้ยพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าพอมาตั้งใจจริงๆรู้สึกว่าแบบเออคนนี้เหมือนแบบ คือเห็นแล้วผมก็คิดว่าอยากแต่งงานกับคนนี้เลยตั้งแต่เห็นอะไรเงี้ยใช่ก็คือแบบว่า
อืม
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบ เราก็ส่องไปเรื่อยๆครับแล้วก็เชื่อว่าการส่องทุกวันมันจะ ดึงดูดเขามาเป็นภรรยาเราได้อะไรเงี้ย
รูปไหนที่ทำให้ปาล์มรู้สึกว่า รูปไหนที่ทำให้ปาล์มรู้สึกว่าอยาก คนนี้แหละคือภรรยาของเรารูปไหนที่เรารู้สึกว่าหลงเสน่ห์เขา
เออ จริงๆทุกรูปเลยครับคือ
เบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยครับ
ชอบเข้าไปดูแล้วก็ เหมือนเขาก็เลือกอยู่แล้วอะเนาะเหมือนแบบว่าเขาก็จะมีหลายแบบหลายรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะวันนี้มาในธีมแบบว่าเป็นนักศึกษา วันนี้มาในธีมแบบว่าเดินห้างวันนี้มาในธีมแบบเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาจัดของเขาอยู่แล้วผมก็อืมดี
อ๋อเราเข้าไปดูในหมวดหมู่ของเขาด้วยเหรอ
แล้วก็นั่งก็ดูอะครับว่าเหมือนแบบไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่แล้วเราก็รู้สึกว่า แล้วเราเข้าไปส่องทุกอย่างมันจะมีแบบ story เขาไฮไลท์เขาอะไรเงี้ยเห็นว่าเขาร้องเพลงได้อะไรเงี้ยเห็นว่าแบบเออแล้วก็ผมก็มโนเอาเองว่า เขาน่าจะมีนิสัยที่เข้ากับเราได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มโนไปเรื่อยๆว่าแบบบอกตัวเองไปเรื่อยๆว่าแบบเออนี่แหละใช่แล้วใช่แล้วคนนี้แหละต้องแต่งงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนั้นเราเป็นศิลปินยัง
ใช่ครับเป็นแล้ว
เขาก็คือเป็นคนปกติเราเลื่อน IG อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
หรอ
ใช่ครับ
แรนดอม
ก็คือเจอปกติเหรอและอะไรที่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละเราอยากจะแต่งงานด้วยเพราะ
ก็ ทั้งหมดที่เป็นเขาอะครับที่ผมดูในไอจีเขาอะ
ทั้งที่ยังไม่ได้คุยกับเขาอะนะ
ไม่ได้คุยก็คิดเอาไว้ว่า นี่แหละ ก็ดู IG story ก็เห็นในชุดแต่งงานกันแล้วครับ
อืม
ใช่ก็คิดใช่คิดว่าก็คือถึงบอกเพื่อนเนี่ยครับว่าเอ้ยคนนี้แหละใช่แล้วที่แบบเพื่อนไม่ยอมเชื่อแต่ผมมา
จริงเหรอ
พี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันนี่พี่เลยถามว่าทำไมมันถึงตัดสินใจเร็วขนาดนั้นทั้งที่เรายังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะ
ใช่ <laughs> ผมแบบว่า
เหมือนพี่ปามเป็นคนที่แบบถ้าส่องแล้วก็ส่องลึกดูไปเรื่อยๆดู
ใช่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ
ดูเป็นนักสืบเหรอ
เออ
ดูน่ากลัวเหมือนกันใช่ผมก็ไล่ไปดูว่าแบบอ๋อบ้านเกิดเขาอยู่ที่ไห
ดูน่ากลัวแต่ว่าก็
โห
น ใช่แล้วก็แบบ
นิสัยดูเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
อ่ะก่อนที่ปาล์มจะคุยกับเขาศึกษาเขามาข้อมูลเบื้องต้นมันมีอะไรบ้าง
ดู ข้อมูลก่อนที่จะได้คุยกันใช่ไหมครับ
ก่อนที่จะทักไปอ่ะ
อ๋อก็รู้ว่าเขาเรียน มหาลัยที่ไหน รู้ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยรู้ว่าเขาร้องเพลงได้ รู้ว่า
ก็คือมี list ของตัวเองว่าต้องเป็นยังไง
ก็
ก็คือทำการบ้านมาหมดเลยเหรอ
บ้าง
<laughs> ใช่รู้ว่าเหมือนแบบ เพื่อนเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คุณแม่เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปดู แล้วก็พี่ชายเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับไปไล่อ่าน status ว่า เขาพูดอะไรบ้างเขาแชร์อะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาสนใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ พอเริ่มรู้ว่าเขาสนใจอะไรอ่ะ เราก็เริ่มโพสต์สิ่งที่เขาสนใจ บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ้าวเขาติดตามเราเหรอ
เขาไม่ได้ติดตามผมก่อนครับผมแบบ ผมไปติดตามเขาก่อนแล้วก็เขาคงเห็นไม่รู้อะเขาก็เลยฟอลกลับมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นพี่ปั๊มแบบดังอยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ดัง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อ๋อ
แล้วใครเป็นคนทักไปก่อน
แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะ ผมมาคุยทีหลังว่าเขาไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่จริงๆแล้ว
เอาเหรอ
ใช่เขาแบบว่าเขาแบบเขาถ่ายแล้วเจอบ่อยบนฟีดช่วงหนึ่งอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าแบบโอ้ยมาอีกแล้วน่ารำคาญว่ะอะไรเงี้ย
ใช่รู้สึกแบบเหมือนแบบ
<laughs> แต่ก็ฟอนะแต่ก็ฟอกลับ
ใช่แต่ก็ฟอเพราะว่าคนดัง
เออ
<laughs> เออนิดนึง
คน อะไรอะไรที่ทำให้เราทักไปเขาใครทักใครก่อน
ผมน่าทักไปก่อนไหม
ทักไปว่า
จำไม่ได้เลยอ่ะมันจะเป็นการทัก story แบบปะปายปกติอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อมันเริ่มจาก เขาอ่ะผมมาส่องเขาแล้วผม ผมฟอเขาอยู่ใช่ไหมครับผมก็เลยเห็นกิจวัตรเขาตลอดแล้วมันบังเอิญมากมันมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมติดตามมาแบบเป็นเดือนแล้วอะอยู่ที่เขาแชร์เพลงวงMEAN
เออ
อ๋อใช่
ผมก็เลยเอาแล้ว
ได้พอดี
ได้ทีแล้วว่าแบบเฮ้ย มีหวังว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยเหมือนแบบว่า
แต่ก็ยังไม่ได้ทักมา
ก็ยังไม่ผมยังไม่ทักไปเพราะเดี๋ยวเสียฟอร์มอะไรเงี้ย
เออ
ยังไม่ทักก่อนเดี๋ยว <laughs>
จำได้ไหมว่าเขาทักมาคำแรกใครทักใครก่อน
ก็ดูก่อน
น่าจะ
ที่เป็น direct message เลยหรือว่า
direct message เนาะ
ใช่เหมือนผมฟอไปแล้วก็ฟอกลับ
อ๋อเนยทักก่อนเพราะว่าเพื่อนเนยค่ะชอบพี่ปาล์ม
อ่าใช่
เออ
ใช่ไหมแล้วเนยก็ให้พี่ปาล์มบอกว่าพี่ปาล์มคะรบกวนไป happy birthday เพื่อนเนยในโพสต์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าใช่
พี่ปาล์มรู้สึกไงกับ direct message อันนี้
ผมก็บอกว่า ก็คิดว่าแบบมีหวังแล้วแหละแต่ว่าแต่ก็คนก็ทักมาขอ Happy Birthday บ่อยครับ
เออใช่
อ๋อ
ก็แบบแฟนๆเขาก็ชอบทักมาแบบว่าเออวันนี้มันเกิด Happy Birthday ขอคลิปหน่อยอะไรเงี้ยก็แต่เราก็รู้สึกว่าเออเขาเคยแชร์เพลงเราแล้วก็ เราชอบเขาอ่ะเราแบบว่า ถ้าเราแบบว่าชอบเขาก็เชื่อว่าน่าจะได้แต่งงาน
ตอนนั้นคิดไหมคะว่าจะจีบติด
ในวัน
ตอนนั้นไหมคะ
คิดว่าต้องทำให้ได้ครับ
เออ
ใช่
แล้วในสัมสนเลยอ่ะพอเขามา follow เรากลับมาเรามีความรู้สึกไงเขาเป็นตอนนั้นเขาดังมาก
เนยก็อืมก็โอเคก็เลยฟอลกลับไป
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้คิดเยอะค่ะ
อ่า
ก็แบบคนดังมาฟอลแล้วก็เลยฟอลกลับแค่นั้นเลย
เออเออเออแล้วเริ่มคุยกันจริงจัง จริงจังที่แบบว่านอกจากคนฟอลไปฟอลมาเริ่มจริงจังแค่ไหนเริ่มคุยยังไง
ผมว่าเรา
เริ่มจริงจังจริงๆเลยคือแบบช่วงวันเกิดพี่ปาล์ม
ใช่
วันวาเลนไทน์เนาะ
อ่าใช่
ใช่ก็เนยทักไป happy birthday พี่ปาล์มเองแต่อันนี้ขนาดไม่ชอบ <laughs> ทักไปเองละ เพราะว่าทักไป happy birthday พี่ปาล์มค่ะแล้วหลังจากนั้นก็แบบ ก็คุยมาเลยหรือปะ
ใช่ก็คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนมาถึงจุดที่เหมือนแบบผมก็ชวนไปกินข้าวกันอะไรเงี้ย
คุยมา ใช
เออ
ใช่แบบมาเจอกัน
่
เนยรู้ไหมว่าเขาแอบชอบเรา
แม่รู้ครับ
แม่รู้แม่บอกว่าปาปวี
อ้าวทำไมอ่ะ แม่ไปส่องเหรอ
คือแบบแม่จะอยู่ใน account เนยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแม่บอกว่าเนี่ยปาปวีอะไลค์เร็วแล้วก็ไลค์ทุกรูปเลยอะไรอย่างงี้ใช่
เออ จริงเหรอ
แม่ไวแม่ไว
คือแม่ไวค่ะแล้วเนยก็แบบไม่น่าหรอแม่เขาดังจะตายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่แต่แม่บอกว่าอืมแม่มี sense แล้ว
เออพอแม่พูดมาอย่างนี้แล้วเนยรู้สึกยังไง
เนยก็ใช่เหรอแต่ก็ไม่ได้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรค่ะเป็นแบบเป็นปีเลยที่เราฟอกันอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
อืมแล้วตั้งแต่พอฟอกันเราได้ติดตามไลฟ์สไตล์เขาป่ะ
ไม่ค่อยเลยค่ะ
ไม่ได้ดูเขาไลฟ์สดรีดผ้าอะไรของเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ดูเลยคือเนยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าแบบไม่ค่อยชอบหน้าพี่ปาล์มตอนนั้นจริง
ทำไมอ่ะ ตอนนั้นเขาฮิตมากเขาฮอตมากเลยนะเพราะว่าเขาต้องนั่งรีดผ้าไปด้วยนะตรงกระตรงเพราะว่า
ๆเนยชอบเป็นคนแบบ
โอ้ยไม่ดูจริงอ่ะ
เนยชอบเป็นคน anti แบบว่าโอ้ไม่เห็นหล่อเลยชอบทำไมต้องชอบกันอะไรเงี้ยพอคนแชร์เยอะๆจะเป็นแบบอารมณ์นั้นอ่ะ
เออ ไวรัลนะ
ใช่
อ่ะแล้วพอเราพูดอย่างเงี้ยเพื่อนคนที่ให้เขาไป
อ่า
happy birthday เพื่อนเราอ่ะเขาว่ายังไงพอเราบอกว่าเขาไม่หล่ออ่ะ
ก็ ไม่ อ๋อตอนนั้นน่ะเนยไม่ได้บอกเพื่อนคือเนยแค่บอกแบบแม่กับเฮียเนยว่าแบบว่า ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบพอคบกันจริงๆปุ๊บเนยอ่ะไม่กล้าบอกเฮียเนยเลยเพราะว่า <laughs> เนยไปหมิ่นพี่ปาล์มไว้ว่าแบบไม่เห็นหล่อเลย
เออเออ
สุดท้ายมาเป็นแฟนกัน
เออตอนไหนที่มัน
แต่เพื่อนก็ดีใจค่ะ
ตอนไหนที่มันมาจะเริ่มคบกันอ่ะ
อ๋อ
เหมือนคุยแล้วก็เหมือนแบบ
คลิกกัน
คลิกเลย แล้วก็คบเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ไม่มีช่วงแบบ ค่อยๆคุยอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆเลื่อนสถานะ
ผมว่าผมทำการบ้านมานานด้วยแหละครับ
ใช
เออ
เหมือนว่า
่
รู้จักเขามานานแล้ว
พอ ใช่ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่า แล้วก็พอคุยแล้วผมสามารถไปได้ทุกทางที่เขาจะไปอ่ะ แบบได้หมดเลยอะไรเงี้ย
จริงเหรอเรารู้ทางเขาหมดเลยเหรอทั้งบ้านเขาป่ะหรือว่ายังไง
ก็ ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือน เรามีอะไรที่คล้ายกันเยอะด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนกรุงเทพ
ใช
อะไรเงี้ยครั่บแล้วก็
ใช่
พื้นเพที่บ้านอะไรเงี้ยครับการเติบโตมาอะไรมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
สิ่งที่ดูสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยครับพูดจาก็เหมือนกัน
จริงๆพอเขาเป็นลูกสาวแม่เขาเป็นตระกูลคนจีนเราต้องปรับตัวกับเฮียเขายังไงกับแม่เขายังไงบ้างปาล์ม
วันแม่เนยดีมากๆครับแม่แบบว่า
แม่เป็นแบบวัยรุ่นค่ะแบบชิลมาก
ใช่ แม่รู้จักหมดเลยแบบ
ใช่
วงดนตรีสมัยใหม่หรือว่าศิลปินอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
บางทีแม่เร็วกว่าเนยอีก
แม่เร็วกว่าด้วยแม่เร็วกว่าผมด้วยบางที ใช่
เพราะตอนคบกันไปบอกแม่กับเฮียยังไงบ้าง
ก็ไปบอกแม่ว่าเออคือเหมือนเนยว่าแม่น่าจะแบบรู้รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ได้ประหลาดใจเท่าไหร่แต่ก็แม่ก็แบบ ทำไมเหมือนแบบ เหมือนความสัมพันธ์มันเร็วอะค่ะตอนนั้น
มัน
เออ
<laughs> ก็เลยแบบว่า
เออนี่
เออแม่ก็เลยอึ้งอึ้งเฉยๆค่ะแต่ก็ไม่ตกใจเพราะว่าแม่มีเซนส์อยู่แล้ว
อ่า
เออ แต่ว่าแม่ก็คือชื่นชอบอยู่แล้ว ชื่นชอบในเอ้ยเขาเรียกติดตามผลงานอยู่แล้ว
ใช่ก็คือแม่ก็ติดตามอยู่ค่ะ
อ่าในด้านของเฮียล่ะ
เฮียเหรอตอนนั้นเนยไม่กล้าบอกเฮียเลยต้องฝากแม่ไปบอกแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮียมีปฏิกิริยายังไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อายอ่ะเพราะว่าเคยไปว่าพี่ปาไปเยอะกับเฮียเหมือนไปแบบนินทาเยอะอย่างเงี้ย
เออ เออ
<laughs> สุดท้ายแล้วมาคบกันก็เลยรู้สึกแบบเขินนะไม่กล้าบอก
ก็ถูกกลืนน้ำลายตัวเองอะนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆตรงนั้นเนยพอเราจะเริ่มคบเป็นแฟนอะด้วยความที่ตอนนั้นคือวงก็ดังมากแล้วปาล์มก็ดังมาก มันใช้ชีวิตลำบากมะกับการที่ต้องเปิดตัวตอนนั้นหรือว่าการอะไรเงี้ยสำหรับตัวเราอะ
อ๋อ ตอนนั้นก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเนยก็ไม่เคย คุยหรือคบกับคนที่แบบมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้พอ คุยกับพี่ปาล์มก็ต้องแบบ พี่ปาล์มก็จะไม่ลงรูปเลยจนกว่าที่จะแบบแน่ใจแล้วว่าคนนี้ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเนยก็ไม่ค่อย โอเคแต่ว่าพอไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกชิน <laughs> ก็เลยแบบโอเคปรับตัวได้ไม่ได้ยากมากค่ะ
อืม มันใช้ชีวิตยังไงคือมันจะต้องแบบไม่ให้ใครเห็นไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
อ๋อ ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแค่แบบในโซเชียลเราไม่ได้เปิดกันขนาดนั้น
แรกๆมีถามเขาไหมคะว่าเออเนี่ยไหนๆก็แบบจะคบกันแล้วทำไมไม่เปิดเออ
จะต้องวางตัวต้องยังไงเออ คือต้องตกลงกันยังไงอ่ะ
ค่ะ
ถามปะ
เพราะ
จริงๆไม่ได้แบบว่าเออไม่
ไม่ค่อยเคร่งอะไรมาก
ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับแต่ว่าคือตอนนั้นอะที่ผมแบบยังไม่ค่อยลงรูปเขาตอนคบใหม่ๆเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าแบบข้างนอกมันจะคิดยังไงกับเราอะไรเงี้ยครับก็กลัวว่าเหมือนแบบ ถ้าเราแบบว่าเปิดตัวไปแล้วมันมีแบบ feedback ที่ไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยก็กลัวเหมือนแบบ มันจะไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีเหมือนแบบค่อยๆบอกแฟนคลับไปด้วยอะไรเงี้ยครับแบบว่าเวลาเจอแบบ เวลาผมไปงานก็พาเขาไปด้วยบางครั้งอะไรเงี้ยให้เหมือนแบบค่อยๆเห็นค่อยๆซึมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเราเริ่มมั่นใจว่าเอ้ยมันเป็นทิศทางบวกนะก็แบบว่าเปิดตัวได้แต่ว่าผมก็พอรู้ว่านี่เป็นแบบว่า
ซึมซับกันไป
เป็นสิ่งที่เขาติดอยู่ในใจว่าเราไม่ค่อยลงรูปเขาอ่ะผมก็เลยขอแต่งงานผ่านการลงรูปเลย เหมือนแบบว่าจะได้เป็นสิ่งที่เพราะว่าผมรู้สึกว่า เป้าหมายของการขอแต่งงานอ่ะเพื่อให้คน ทุกคนอ่ะรับรู้ว่าผมแบบมีเขาคนเดียวแล้วผมคิดว่าแบบ IG หรือว่าโซเชียลมีเดียมันก็คือเห็นทุกคนก็จะได้เคลียร์เลยว่าเนี่ยคือแบบว่าผมแบบ คบกับคนนี้อยู่
จากวันที่คบกันจากแล้วมาขอแต่งงานมันนานไหมอ่ะ
น่าจะปีหนึ่งนะครับ
โอ้
อืมไม่นานเลย
ไม่นานครับปีหนึ่งครับ
มันรวดเร็วมากเลยเนอะ
ผมก็เร่ง speed อะครับเพราะว่าจริงๆถ้าแต่งตั้งแต่วันแรกได้ก็แต่งแล้วอะ
อุ้ย เออพอเจอเขาบอกเขาไหมว่าเราอยากแต่งงานกับเขาว่าปาล์ม
จริงๆคุยตั้งแต่แบบช่วงแบบเดือน
เคยพูดไหม เออใช่
แรกๆเลยอะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่ามันเหมือนแบบ คือไม่มันไม่รู้จะเริ่มยังไงมากกว่าครับตอนนั้นแล้วผมก็เลยเหมือนแบบ ก็ลองก็คบไปเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนพยายามจะ ผมพยายามจะหาข้อมูลครับว่าการแต่งงานมันเริ่มยังไงครับแต่ search Google มันไม่มี <laughs> ก็เลยเหมือนแบบว่าเอ๊ะมันคือยังไงอะไรเงี้ยจนพอถึงจุดหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันคงไม่มีแหละว่ามันจะต้องอะไรก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มีวิธีตายตัวอะไรเงี้ยมันก็แค่แบบว่า แค่ขอเขาอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
เนยรู้สึกไงบ้างกับการที่เขา เป็นนักร้องเอ้ยเป็นนักดนตรีดังอยู่ดีมาพูดเรื่องแต่งงานทั้งๆที่คบกันไม่นานเหมือนโลกความฝันอะเราตอนนั้นเรามันต้องกลั่นกรองยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
อืม เนยก็เป็นคนที่แบบไม่คิดมากจริงๆแล้วเนยก็แบบว่าแบบ อ๋อก็โอเคก็ไม่ได้ก็โอเคเพราะว่าเหมือนแบบพอช่วงโควิดได้ใช้เวลาด้วยกันแบบเยอะหน่อยค่ะเพราะพี่ปาไม่ค่อยแบบได้มีงานเยอะเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่า
อ่าใช่
เออโอเคเพราะเหมือนพออยู่ด้วยกันทุกวันค่ะมันก็จะมีความแบบ เห็นทุกๆอย่างก็เลยรู้ว่า มันเข้ากันได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนยก็เลยไม่คิดมากอะไรเลย
อืม
ใช่ก็โอเคถ้าพี่ปามจะแต่งก็ขอแม่นะ
อ่าใช่ใช่
เออใช่
พอมันครบด้วย1 ปีระยะเวลามันคนอื่นมองว่ามันสั้นเราไปบอกกับแม่เราแม่เราว่ายังไง
อืม
อืมแม่ว่าอะไรไหม
ไม่รู้แม่ว่าอะไร
แม่ว่าอะไรไหม
แม่ แม่
แม่ไม่ว่าอะไรครับแม่ใจดีมาก
แม่ไม่ว่าอะไรเลยใช่แม่ใจดีมากจริง
ผมแบบว่า ผมก็ สร้างภาพมายาที่ดีไว้ให้แม่เห็นครับช่วงแรกๆแม่ก็เลยคิดว่าโอเคโอเคหลังๆแม่อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคิดผิดหรือเปล่าเลย
เออ
<laughs>
พอวันนี้ได้แต่งแล้วเราวางอนาคตชีวิตคู่เป็นยังไงบ้างแต่ที่จะต้องเป็นครอบครัวจริงๆแล้วอย่างสมบูรณ์
ๆอืม คำถามนี้ยากมากเลยพี่บอมตอบแล้วกัน
จริงๆมันเหมือนกับว่าไม่ได้มีแผนเหมือนกับว่า แต่ว่าแผนของผมคือตื่นมาทุกวันต้องทำให้เนยยิ้มอะครับแค่นั้นเองเพราะว่าผม
อืม
อืม
ใช่กระทั่งวันนี้ที่
จริง
มีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยผมก็จะแบบพยายามต้องหาทางทำให้เนยแบบหัวเราะให้ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเวลาเห็นเขา ยิ้มหรือหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยอยากทำให้เขาแบบมีความสุข แล้วหลังๆอะเขาก็จะเริ่ม request แล้วครับอย่าง
ดีเวท
ก่อนนอนเขาก็จะบอกทำให้อารมณ์ดีทำให้อารมณ์ดีหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็ request ผมอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ ผมก็จะต้องแบบเต้นอะไรบ้าๆบอๆให้เขาดูอะไรเงี้ย
ใช
ทั้งๆที่เราก็ดู
่
หล่อมาโดยตลอดในไอจี
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
เพื่อนเนยบอกว่าอ้าวทำไมพอพี่ปามาคบกับเนยแล้วทำไมดูเป็นคนละคนไปเลย
เออ แล้วอย่างเนยรู้สึกไงผู้ชายคนนี้
ใช่
จากวันนั้นเป็นคนติดตามไอจีเป็นเลิกกันเป็นแฟนจนวันนี้เป็นสามีของเราแล้ว
ก็รู้สึกว่า ก็ดีใจจริงๆที่แบบมีพี่ปามอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบ
อืม
มันไม่มีใครที่จะ เหมือน ยังไงอะอยู่ข้างๆเนยตลอดไม่ว่าจะแล้วก็ใจเย็นแล้วก็ใจดีกับเนยเสมอแบบว่าก็ทำให้เนยยิ้มได้จริงๆแม้จะแบบโกรธหรือว่างอนเรื่องอะไรก็ตามคือไม่เคยเกินแบบ5 นาที <laughs> พี่ปามก็ทำให้เนยแบบอารมณ์ดีได้ตลอดเลย
ก็คือเขาตามใจเราเลย
ใช่
เป็นเชิงก็ไม่ได้ตามใจขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเหมือนทำให้แบบ ทำให้ใจเย็นได้คือเนยเป็นคนใจร้อนนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่ พี่ปาล์มใจเย็นมากแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนทำให้เรื่องยากๆก็เป็นเรื่องง่ายได้อะไรแบบเนี้ย
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามว่าแต่คบกันมามีทะเลาะกันไหมอ่ะ
มีครับมีแต่ว่า มันก็จะเหมือนแบบว่าพอทะเลาะกันผมก็จะหาทางที่จะ ทำให้เนยขำให้ได้ครับ
เออ
ใช่เหมือนแบบว่า
ใช่
คือเราก็ส่วนมากมันเป็นเรื่องเล็กๆครับเออไม่ใช่เรื่องแบบ
จะเป็นเรื่องเล็กๆใช่
ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเช่น
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรบ้างอะเหมือนว่าหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมส่วนมากจะเป็นเรื่องแบบหงุดหงิดหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
บางทีหงุดหงิด ร้อนจังเลยก็เลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเล็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีก็แบบอารมณ์เสียขึ้นมาอะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้แบบอารมณ์ดีขึ้นแต่ว่า มันน้อยครับที่จะเห็นไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าเราเพราะว่า
อืม
ทำกันบ้านมาดี
ผม ทำกันบ้านมาแล้ว
แสดงว่าพี่ปาเป็นทุกอย่างให้เนยเลย
ใช่ค่ะ
เออ อ่ะจากนี้วางแผนอ่ะถึงมีน้องยังไงจะมีน้องตอนเป็นวัยรุ่นนี่เลยป่ะหรือว่ายังไงสำหรับตัวเนยอ่ะ
อืม น่าจะยังค่ะ
อืม
ใช่อยากแบบไปเที่ยวกันก่อนหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็รอให้แบบพร้อมกว่านี้อีกนิดก่อนค่ะ
ยัง ใช่ตอนนี้เลยทำงานด้วยหลายอย่างอะไรเงี้ยขายของเร็วขายของ
ใช่
ขายอะไรบ้าง
ตอนนี้เนยทำแบบ
ขายของ
อาหารเสริมอยู่ค่ะ
เออ
ก็เรื่องผิวอะไรอย่างงี้ใช่
<laughs> เจออะไร
แล้วตัวปาล์มเองอะคะอยากมีไหมคะสำหรับทายาท
ตอนนี้ผมก็ยังเหมือนกันครับรู้สึกว่ายังแบบว่า คือด้วยงานผมมันก็ยังเดินทางอยู่ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า อาจจะต้องนิ่งกว่านี้นิดนึงถ้าเกิดแบบว่ามีน้องอะไรเงี้ยก็อยากมีเวลาให้เขาด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็คือทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไม่งั้นแบบ ไม่ค่อยอยากแบบฝากไว้ให้เขาคนเดียวอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
แล้วในเรื่องของงานล่ะคะ
เรื่องงานก็ หมายถึงว่าไงนะครับ
ยังลุยเต็มที่เหมือนเดิม
ก็ลุยเต็มที่ตอนนี้ก็มีสองบทบาทครับมีทั้งแบบเป็นศิลปินด้วยแล้วก็ทำค่ายเพลงด้วย
อืม
ใช่ก็ ก็หนักแล้วครับช่วงนี้ <laughs> งานหนักเหมือนกัน
อืมไปฮันนีมูนกันที่ไหน
ยังไม่มีแผน
ยังไม่ได้ plan เลยใช่มันมีแบบโควิดด้วยอะไรด้วยก็ยังดูดูอยู่ครับ
แบบใช่ค่ะ
อืม
สินสอดเลยค่ะ
สุดท้ายละ
สินสอดเต็มที่ไหมคะ คุณแม่
ก็ ก็จริงๆมัน ก็คงตอบเหมือนหลายๆคู่อะเขามันไม่ใช่เรื่องแบบว่าเรื่องสำคัญที่สุดอะเนาะ อะไรเงี้ยเหมือนแบบก็ทำกันว่ากันไปตามพิธีอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าจริงๆ ผมว่า สินสอดที่สำคัญสำหรับผมที่ยกให้คุณแม่เขาเชื่อใจด้วยก็คือผมแบบยกทั้งใจให้เนยไปอะไรเงี้ย
อืม
เออนั่นคือ
ยกทั้งใจ
เออใช่
โอ้โห
<laughs> ใช่เป็นความจริงใจมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันประเมินค่าไม่ได้อะอะไรเงี้ย ใช่ไหมทั้งคู่ต่างฝ่ายซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย ก็ ตรงนั้นมากกว่าที่มีค่าสำหรับเรา
ก็ยืนยันว่าระยะเวลาที่สั้นอ่ะไม่ใช่ปัญหาในการที่เราจะแต่งงานกัน
ค่ะ ใช่เพราะว่าพอจริงๆแล้วกว่าจะแต่งจริง
ผม ใช่ผมเพราะผมคบทิปมาแล้วปีหนึ่งครับ
ใช่เพราะว่า
ก็คือด้วยการส่อง
เพราะเหมือนเราอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันทุกวันเลยป่ะ
ใช่
ใช
คือก่อนคบผมคบอยู่คนเดียวมาปีหนึ่งเต็มๆอะครับ
่
อ่ะ
แล้วก็ค่อยมาคบอีกปีหนึ่งเต็มๆใช่แล้วก็มีพอเราขอแต่งงานเสร็จมีโควิดอีกก็เป็นอีกปีหนึ่ง
อ๋อก็คือตีเป็น2 ปี 3 ปี
แล้วก็ยิ่งทำให้ชัดเจนว่าหลังขอแต่งงานไปแล้วอะปีหนึ่งเต็มๆที่เราอยู่ด้วยกันทั้งที่ขอแต่งงานแล้วอะก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าเออเรารักคนที่ใช่อะแล้วมันไม่มีอะไรยากเลยอะไรเงี้ย
ใครมีความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านมากกว่ากันอ่ะ
อืม
พี่ปาล์มเลยค่ะพ่อบ้านแม่บ้าน
พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะ กรอกน้ำ
ล้างจาน
ล้างจาน
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ เก็บเตียงตอนเช้า แต่ไม่เป็นไรครับถ้ามันทำให้เขายิ้มได้ก็ทำได้ครับ
อืม
เก่งมาก
มีคำว่าสัญญา มีคำว่าสัญญากันไหม
อุ้ยไม่เคยเลยเนาะไม่เคย
ไม่หรอ
ไม่เคยสัญญา
เคยพูดกันทุกเช้ามาหรือว่าพูดกันก่อนนอนมาว่ายังไง
ไม่
เพราะอย่างบางคนบอกว่าจะดูแลด้วยกันจะทำให้อยู่แต่อย่างปาล์มบอกจะ
อ๋อ พี่ปาล์มไม่ชอบคำนี้
เออใช่ผมไม่ค่อย ได้แบบว่าพูดแบบ คำรักหรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
พี่ปาล์มไม่บอกรักเลย
จริงเหรอ
ในช่วงแรกๆไม่มีแต่ช่วงหลังๆก็ไม่มี
ใช่ผมไม่ผมไม่ คือผมคือ
ช่วงกลางๆมีไหม
ก็ไม่มี
กลางๆก็ไม่มีว่ะ
คือผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับคำว่ารักครับแต่ว่าคือเหตุผลที่ผมแต่งงานมันไม่ใช่เพราะว่ารักอะแต่ผมแค่อยากมีคนคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแค่นั้นเองเราก็รู้สึกว่าการแต่งงานจะเป็นวิธีที่ ทำให้เราได้แบบ เป็นหนึ่งเดียวกันอะไรเงี้ยครับ มากกว่าแต่ผมก็ไม่บางคนอาจจะเรียกว่าความรักก็ได้สิ่งนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วยังไงอะ
อืม
เลยเหรอ
มีบอกอะไรไหมวันนี้บอกเขาวันนี้เป็นวันพิเศษแล้วได้เออทุกอย่างมันดูแบบ
ช่วงแรกๆเนยบอกบ่อยมากจนเนยเขินไปแบบ ทำไมพี่ปั๊มไม่บอกรักเนยบ้างเลยอะไรอย่างงี้ก็วันนี้ก็บอกอีกก็ได้ <laughs> รักพี่ปามมากแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้บอก <laughs> เพราะว่าเขินติดนิสัยพี่ปามไปแล้ว
เออพี่ฟาร์มจะบอกเขาไหมว่ารักหนูมาก
อืม ก็
ก็
อยากฟังเหรออยากฟัง
ฮะ
อยากได้ยินปะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่เรากัดฟันนะเนยเอาอย่าได้ยินไว้เร็ว
ไม่ชินไปแล้ว
ไม่ชินอ่ะ
เออ
บอกดิ
รักได้เหมือนกันรักได้เหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อ่ะยืนถ่ายรูป